วันนี้จะมานำเสนอให้พี่น้องได้รับทราบว่า
เนี่ย ไปเลยไปเลยครับ
เรื่องอะไรนะครับ เป็นเรื่องไฮไลท์ สุดยอดในระดับพื้นที่ของตำบลขามเปี้ยนะครับ คุณตาเหรียญ คุณตาเหรียญชื่ออะไรนะ
ครับสวัสดีครับ
อื มครับผม
สวัสดีครับ
นามสกุลอะไรคุณตา
โพชัยโยครับ
โพชัยโย
ครับผม
เป็นร้านบริการตัดผม ซึ่งสมัยก่อนนั้นอยู่อยู่บริเวณบึงศรีจำรูน ผู้มารอใช้บริการนะครับ มีแต่คนสูงอายุทั้งนั้นเลย
ครับผม
สุดยอดมากครับ
แถมให้กินบ่บ่มีผู้ตัดให้ เขาบ่กล้าตัดให้อาจารย์
ตาคุณตาตัดผมมาโดนหรือไปครับผม
แต่ผมสิบห้าปีสิบหกปี
ครับ เดี๋ยวนี้ยักปีแล้วครับผม
แปดสิบสองแล้วครับ
เป็นในทางครอบครัวครับผม
ครอบครัวผมก็อยู่แบบหลังน้อยๆครับเงี้ยผม
ลูกลูกมีเจ้าคนเนาะ
ลูกเต้าเป็นเจ้าเป็นนายหมดแล้วครับ
ตาส่งลูกเป็นเจ้าเป็นนายไปเลยเนาะครับผม
ครับ ครับ ผมมีลูกสองคนหนึ่งเด้บ้านท่านผมอยู่ตลาด แต่สองพันแต่ปีสองแปด เศร้าแล้ว มาอยู่เฮียน ลูกว่าบ่ต้องเฮ็ดงาน
สารทิพเข่า
แม่น
ผมครับ
โอ้มารอตัดผมน้ำตานี่บ่ครับผมเป็นได้ได้เพิ่นเอาเก็บเงินนำบ่ครับผม
บ่เอาให้เพิ่นก็บ่เอา
แล้วแต่สิให้
โอ้ครับ
เออแล้วแต่สิให้
ครับผมโอ้
คนกระทิงไว้บุญละครับบนบนเงิน
นี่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  โอ้ไม่
นั่นแม่บ้านผม
เออ
ดีดีได้บุญ
อันนี้แม่บ้านเนาะครับโอ้ครับผม
ครับแม่บ้านเต่าลูกกันให้คนไทยเนี่ยเต่าออกทีวีได้เต่า
โอเคครับ
สวัสดีจ้าวันนี้สวัสดีกล้องแน่
อืม
โอ้ไปไปเพี้ยนมากไปเพี้ยน
ปลาจักมือ
มาแล้วครับ อ้าว
แน่ เรานี่แม่โอ้ย
จังว่าโอ้ตัวนี้ใส่ฟรีนั่งให้กินนะเนี่ยเงินมาใส่
เฮ็ดดีจ้ะ
อ่าคุณน้ามาหยังครับมื้อนี้
บ่บ่บ่อัน
ผมมาตัดผมครับ มาตัด
มาตัด
เดี๋ยวไปส่งกิน
เอ่อมา
ตัดผมซื้อพอหยังหยังเนาะ
พ่อใหญ่
โอ้ย
ติ
เดี๋ยวมันเพิ่นใช่แล้วกัน
พ่อใหญ่ติครับผมพ่อใหญ่ติมาตัดผม
โอ้
ก็ถือว่าเขาติดยา
นะพ่อใหญ่เหรียญ
โอ้ครับเป็นจั่งใดน้อครับเพิ่นคิดเพิ่นคิดตังค์บ่ครับผม
คันกับ แต่บริการแล้วแต่สิให้เออให้เท่าไรเพิ่นก็เอาเพิ่นบ่ได้เรียกร้อง
โอ้ครับ อืม
เออครับผมบ่ได้เรียกร้อง
เพิ่นหาเที่ยเพิ่นคือว่าหาหาข้าวให้กินนำครับ
ครับกินครับมีมีเนี่ยเพิ่นก็หาให้กินมีเราก็ซื้อเราให้กินจังซี่นะ
อืมครับ
เออข้าวยาปลาปิ้งหาให้กินตลอด
ครับผมครับผม
ครับครับเพิ่นคิดค่าบริการเพิ่นบ่ได้คิดเอา
ครับผม
ก็แล้วแต่สิให้
โอ้ครับนี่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 มีที่หยอดบ่
ครับผมเออนี่ผมนี่นี่แล้วแล้วแต่สิให้เออครับผมเออนี่แล้วแต่สิให้ครับครับพ่อใหญ่เหรียญเราดี
อืม ครับผม
เออเราดีครับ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  อ่า
เรา เดี๋ยวก็จิ มาบ้าน
ไปงานผมก่อเราเรื่อยเด้นี่
นะ
นี่นี่ผู้นี้ล่ะ
โอ้
เออบอกกันประจำ
หลังจากตัดผม
ช่วงช่วงว่างตาแขสารสารกระติบเขาเนี่ยบ่ครับผม
ในในหมอนั่น ต้องหามือ
รรอลูกค้าเนาะ
มือก็เปลี่ยน
ช่วง ครับผมตาตาสานกระติบเขาก็เป็นบ่ครับ
เมาขั้นนี่เมาเมาดี
รับตายก็ได้นะครับเรื่องเถื่อ
โอ้ครับผมครับรับ
ผมบ่เบิ่งเลย
โอ้ครับโอ้ โอ้ครับมีอยู่กับยายสองคนอยู่บ่เดี๋ยวนี้ครับผม
สองคนครับ
ครับผม โอ้ครับอยู่กับยายสองคนเนาะ ครับมีลูกจักคนเนาะคุณตา
สองครับ
เดี๋ยวนี้เพิ่นไปไสเบิดเนาะครับโอ้ครับแสดงว่าคุณตาแสดงว่าคุณตา
ถ้าน่ายังเกิด
โอ้ครับแสดงว่าคุณตาเอาส่งลูกเรียนจนได้ดัดได้ดีหมดทุกคนเนาะ
ครับ
ในการตัดผมนี่แหละเนาะ
ครับ
แล้วถ้าผู้ที่ให้ได้นี่มันวัดผมตัดผมนี่ ให้ก็เอาบ่ให้ก็เอาเนาะ หาหาข้าวสู้กินพ่อผมคุณตาเออ
เอามือมาเบิ่งเอา กูคือมีเงินเป็นร้อยเนาะยังแพ้เอาให้กูเนาะ
เออเยอะกันสองคนก็ย้ายหากันอยู่ที่แหละเนาะ
ครับ
ครับผมครับโอ
ก็มีหลาน้ผู้หนึ่งอยู่
ครับผม ครับผมโอ้สุด
เขาส่งหลานใหม่เลี้ยงผู้หนึ่ง
การไปฝึกสอน
อืมครับผมครับ
เรียนอยู่ปีสาม
เลี้ยงหลานผู้หนึ่ง
ครับ
เอาไปอย่างไร
บ้านไม่เจ็บสันหลังนี่
ใส่
ไปเขาว่า แต่คนแก่ยางจะลองค้ำมาหอดบ้านเฮา
เก็บ แมน
ไปเป็นปัวหรอก
บาดนี่ มือต่อมาต่อมาก็ออกเป็นเป็นเป็นขยะมันไหม
คันพ่อเฒ่าผมอยู่
ปั่นลงมาปั่นลงมาปื๊ดออกเดียวเดียวโอ้ยลวงวะเลยเงียวดิ
ตั้งแต่ปีฮอดกลางหลัง
ไปพามันเองมันเสียตัวแบบผมไปพาย
ปลาดูแล้ว
เราก็บ่เขียนตัว
โอ้นิ้วนี่
นั่นล่ะออกว่าตัวน้อย คันพ่อเฒ่าผมยังบ่ยากแล้วเราสิได้ข้าวเดียว
จังไดก็บอก
เล่นจนขี้แตก
เบิ่ง
คุณตาซื้อหยังครับผม
เหรียญโพชัยโย
ครับกับผู้ใดน้อนี่เนาะ
หนุ่ม
ยายหนมโพสโย
โอ้ฟัดไอ้ครูครูครูชีวิตบ่นี่
คู่ทุกข์คู่ยากครับ
โอ้ครับเดี๋ยวนี้อายุจักปีแล้วครับผม
โอ้ยมันเป็นหรอ
อายุจักปีแล้วครับ
ผมแปดสิบสอง
ตัดผมมาตั้งอายุจักปีตา
สิบห้าปีครับ
ใจเขาสามแก้ว
สิบห้าปี
อายุสิบห้าปีไปเรียนตัดผม
อยู่ซื่อๆ
อืม
บ่มีหยัง
ก็เปิดร้านตัดผม
มันบ่มีดี
มีลูกจักคน
สองคนครับ
เออ
ผู้ที่หนึ่งนี่
รับราชการอยู่จังหวัดยโสธรครับเป็นครูครับ
ผู้ที่สองเนี่ยครับ
อยู่กรุงเทพ เป็นทนายความครับ
ประกอบอาชีพหยังเนาะทนายความบ่ครับ
ครับผม
เดี๋ยวนี้แสดงว่าตากับยายอยู่นำกันสองคนเนาะ
ครับ
อืม เรื่องต่างๆนี่มีหน้าจักไทยล่ะตา
หกไร่ครับอยู่เดี๋ยวนี้ก็อยู่หน้าครับ
โอ้ เอออย่างนี้ติดติดเออติดบ้านเนี่ยเนาะน่าก็ติดบ้านเจ้าของเนาะ
ครับ หน้าก็อยู่บ้านบ้านหน้า
เอาอยากจะไปเชิญพี่น้อง มาตัดผมนี่ว่าจะไหนนะตา
ครับเด้อพี่น้องผู้ใดอยากตัดผมมาเลยครับบ่เอาเงินหนักแล้วแต่ยังไงบ่ให้ก็บ่เป็นหยัง
อืม ครับ อืม
เอามาครับจนจนอิ่ม
เออ หาข้าวให้กินพร้อม
อยากกินข้าวบอกว่าส่วนมากบ้านไกลนะครับมาตัดผม
โอ้ ครับมาตัดเพิ่นได้ยินข่าวว่าฟรีเนี่ยเนาะเพิ่นยังมาหลายเนาะ
บ่ครับมันบ่หาแต่ฟรีมันก็มาแต่หลายปีแล้วครับ
ที่โอ้ ครับผม ครับผม
เข้าหูจักหลาย
อืม
บ้านไกลๆเมียเมียผมก็ต้องได้เฮ็ด
เออครับ
มันมาแต่ไกล
โอ้ ครับผม ครับผม ไอ้ห่างเที่ยเราก็สากระติบนำบ่ตา
ครับว่างๆผมก็เฮ็ดนี่บ่ให้ว่างมือเด้อครับ
โอ้ ครับ อืม
ผมตื่นตีสาม
ครับห้าเทศตาได้ขายบ่กระติบครับผม
ขายครับ
น้อยจักบาทเนาะ
ขายแล้วแต่เขาสิให้เงินนะครับ
โอ้เดี๋ยวตาจะให้เงินอีก
ครับ
แต่ว่าคันจะเอาไม้มาให้ตาก็เอามันบ่ไม้เอามา
เอามานั่นผู้เอาไม้มาให้อาจารย์เหลิม
โอ้โอ้โหเพิ่นผู้เอาไม้มาให้เนาะโอเคครับผม
เฮ็ดติ๊บให้เราดีหน่วยใหญ่เฮ็ดให้เราดี
กระติบใหญ่ตัวนี้
อ๋อเอาไปขายซะก่อน
ไว้ขายเอาเอา
ครับขอบคุณตาคุณตาหลายๆครับผมครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ ครับครับสวัสดีครับนักข่าวก็แข็งแรงนะครับเด้อให้ได้เงินได้หลายนะครับเด้อ สวัสดีครับ
ตาอยู่นี่ตาขาดหยังแน่นอนครับผม
ขาดนี่นะครับปัจจัยเรียนนี่ยังผม
ไม่หยังนอนนี่
บ่บ่ขาดขาดอย่างเดียวนี่ครับ
เก้าอี้
ตั้งแน่นอนตัดผมนี่บ่ตา
ครับผมนี่
เก้าอี้เก้าอี้นั่งตัดผม
โอ้ครับมันมันบ่มีครับผมโอ้ อ๋อตานำมันก็นั้นไปคือเป็นเก้าอี้ตัดผมเจ้าของนี่ เออบ่ได้ซื้อจักเทื่อเนาะ
บ่ได้ซื้อจักเที่ยเขาท่านให้คือกันนี่
เพราะว่า
ดัดแปลงเอง
เออ
ทรัพย์สินก็มีซ้ำนี่ล่ะ
นี่เก้าอี้พักค่อย
เออ ผมผมมาตัดก็บ่มีเงินมาให้ <laughs> อยากมาตัด เก้าอี้ก็บ่มี
เออเก้าอี้เก้าอี้พักค่อยทั้งพุ่นกูได้ยัง
เออ
มันเฒ่าเฮ็ดหยังก็บ่ได้มีแต่มีลูกน้อง
ครับผมอืม
มาเฮ็ดให้
บอกไปน้ำบอกไปน้ำ
นี่
นี่บ่พัดลมโอ้พัดลมเพดานบ่ตานี่
พอเราเวลามันนั่งเอาตัวมานั่งไว้อย่างงี้
โอ้
เอาใหญ่มานี่กัน
มันติดรุดเลยวะ
บ่หลุดบ่หลุด
โอ
เพ้ดานเพดานพัดลมติดเพดาน
โอ้พัดลมติด
คนตกใส่
มันมีช็อตนี้
อืมยังหมุนอยู่นะตาเนาะโอ้
นี่
เมื่อตายตายตายห้ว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 ย
ป่วยแล้วป่วยแล้ว
โอ้ตายตายมันมีช็อต
ปวดแล้วปวดแล้ว